สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะลูกกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับการเรียนรู้เล่มนี้นะคะเตรียมสอบเข้าป .หนึ่ง นั่นเองค่ะลูกถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะนำหนังสือขึ้นมาแล้วทำไปกับคุณครูแม่หนูเลยค่ะเชิญค่ะ ค่ะตอนนี้ให้ลูกเปิดหนังสือไปที่หน้าหกสิบเจ็ดนะคะ คำสั่ง ขีดเครื่องหมายกากบาททับภาพหรือตัวเลขต่อไปนี้ภาพและตัวเลขที่แสดงจำนวนตรงกันค่ะข้อที่สิบเอ็ดข้อที่สิบสองและข้อที่สิบสามนะคะให้เด็กๆนะคะนับจำนวนภาพนับได้เท่าไหร่แล้วมาหาตัวเลขข้างในนี้นะคะแล้วก็กากบาทตัวเลขที่ได้ตามจำนวนภาพนะคะจากนั้นมาดูข้อที่สิบสี่ค่ะ เขาให้ตัวเลขมานะคะเท่าไหร่เอ่ยค่ะสิบสองดังนั้นลูกมาหาภาพที่นับจำนวนได้สิบสองแล้วก็กากบาทนะคะข้อที่สิบห้าก็เหมือนเหมือนกันนะคะดูตัวเลขแล้วก็นับภาพค่ะแล้วกากบาทนะคะจากนั้นเปิดหน้าถัดไปค่ะ จากนั้นให้ลูกเปิดไปที่หน้าหกสิบแปดนะคะคำสั่งเขียนคำตอบลงในสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องข้อที่สิบหกหาผลลัพธ์จากภาพค่ะให้เด็กๆดูนะคะว่าภาพข้างหน้ามีเท่าไหร่นะคะเครื่องหมายอะไรเอ่ยค่ะเครื่องหมายบวกนะคะบวกอีกเท่าไหร่ค่ะ ได้ผลเท่าไหร่นะคะให้เขียนตัวเลขลงไป ข้อที่สิบเจ็ดหาผลลัพธ์จากภาพเช่นกันค่ะนับจำนวนภาพด้านหน้าแล้วดูเครื่องหมายนะคะแล้วจำนวนภาพข้างหลังค่ะคำตอบที่ได้คือเท่าไหร่ให้เติมลงไปเลยนะคะข้อที่สิบแปดหาผลลัพธ์จากภาพค่ะเรามาดูจำนวนภาพแล้วดูเครื่องหมายเป็นบวกหรือลบคะ ลบเท่าไหร่ คำตอบที่ได้คือเท่าไหร่คะเติมลงไปเลยตรงนี้นะคะจากนั้นมาดูข้อที่สิบเก้า เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาผลลัพธ์ค่ะ ข้อนี้นะคะให้ลูกนับจำนวนภาพดูเครื่องหมายสัญลักษณ์นะคะว่าเป็นบวกหรือลบนะคะแล้วจำนวนเท่าไหร่นะคะแล้วลูกมาเขียนนะคะสัญลักษณ์ตัวเลขนะคะบวกเท่าไหร่หาคำตอบด้วยนะคะข้อที่ยี่สิบก็เหมือนกันนะคะลูก นับจำนวนภาพแล้วดูเครื่องหมายนะคะว่าเป็นบวกหรือลบนะคะแล้วเขียนสัญลักษณ์แทนลงไปนะคะแล้วหาผลผลลัพธ์ที่ได้ด้วยนะคะจากนั้นเปิดหน้าถัดไปค่ะ จากนั้นให้ลูกเปิดไปที่หน้า หกสิบเก้า นะคะคำสั่งเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบค่ะเรามาดูนะคะว่าจำนวนหนังสือทั้งหมดมีเท่าไหร่นะคะแล้วหักออกตัดออกไปกี่เล่มคะให้ลูกเขียน เป็นตัวเลขนะคะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะข้อที่ ยี่สิบสอง ก็เช่นกันนะคะนับจำนวนภาพแล้วเขียนสัญลักษณ์ตัวเลขลงไป แล้วก็เติมคำตอบด้วยนะคะข้อที่ ยี่สิบสาม มีไก่สามตัวเดินมาอีกหนึ่งตัวรวมมีไก่กี่ตัวค่ะให้ลูกเขียนแทนสัญลักษณ์ลงไปนะคะเขียนตัวเลขว่ามีไก่กี่ตัวเดินมาอีกกี่ตัวนะคะแล้วจะมีไก่ ทั้งหมดกี่ตัวนะคะให้ลูกเติมตัวเลขลงไป ข้อที่ ยี่สิบสี่ มีแตงโม เจ็ดผล ขายไป สามผล เหลือแตงโมกี่ผลค่ะให้ลูกแทนสัญลักษณ์ลงไปแล้วก็เขียนคำตอบด้วยเช่นกันค่ะ ข้อที่ ยี่สิบห้า หนังสือมีเก้าหน้า อ่านไปได้หกหน้า ยังไม่ได้อ่านอีกกี่หน้าค่ะแทนด้วยตัวเลขอะไรเอ่ยนะคะ แล้วก็หาคำตอบด้วยนะคะว่ายังไม่ได้อ่านกี่หน้านะคะจากนั้นส่งผลงานของเด็กๆนะคะให้คุณครูทุกท่านด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะไม่ยากเลยค่อยๆคิดค่อยๆตอบแม่หนูนะคะคุณครูทุกท่านนะคะรอชมงานของเด็กๆเสมอค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะในเรื่องการดูแลสุขภาพการล้างมือนะคะแล้วที่สำคัญเลยเป็นเด็กดีของทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ